เมื่อเสี่ยวเหอได้นำหนังสือไปเก็บไว้ที่ชั้น นางก็เผลอไปถูกกลไกจนประตูห้องลับได้เปิดออกมา เมื่อลงมาแล้วก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่นอนอยู่บนแท่น แล้วในขณะนั้นเอง วิญญาณภูตสีดำก็ทำให้เสี่ยวเหอได้รู้ความจริงบางอย่าง ความจริงที่ว่านั่นก็คือ ผู้หญิงที่อยู่บนแท่น ก็คือภรรยาและคนรักของคุณชายรอง และถ้านางฟื้นขึ้นมา นั่นก็หมายความว่าเสี่ยวเหอก็จะต้องตาย ด้านพระเอกในขณะที่กำลังจิบชาอยู่นั้น ก็มีคนร้ายกลุ่มหนึ่งได้บุกเข้ามาในลานบ้าน แต่พวกมันก็ถูกค่ายกลจนต้องนอนทุรนทุราย นางเอกที่ได้ยินเสียงก็เลยเปิดประตูออกมาดู มีคนกลุ่มหนึ่งที่นอนทุรนทุรายอยู่ นางเอกที่เป็นห่วงพระเอก นางก็เลยก้าวเท้าออกไป จนทำให้ตัวเองต้องถูกค่ายกล และด้วยค่ายกลนี้นางเอกก็ไม่สามารถขยับตัวได้ และไม่หนำซ้ำนางก็ยังเห็นภาพหลอนอีกด้วย แล้วในขณะที่นางเอกได้ถูกสตาร์ฟอยู่นั้น พระเอกก็ได้เดินเข้ามาเพื่อเช็ดเลือดให้กับนาง แล้วก็ใช้ปากเป่าเพื่อเป็นการสมานแผล จากนั้นก็ดึงมือนางให้ออกมาจากค่ายกล ที่ด้านนอกมือธนูก็ได้ยิงธนูไฟเข้ามา แล้วก็ทำให้อาคารบ้านเรือนต่างๆ เกิดไฟลุกไหม้ขึ้น และแน่นอนว่าค่ายกลของพระเอกก็ถูกทำลายเช่นกัน ส่วนกลุ่มคนที่บุกเข้ามาก่อนหน้านี้ ก็ถูกไฟคลอกตายไปตามระเบียบ จากนั้นนางเอกก็ได้ไล่เวทเพื่อดับไฟในครั้งนี้ และการไล่เวทในครั้งนี้ ก็ทำให้เจ้าวิญญาณเซินมูเย่รู้แล้วว่าในตอนนี้นางเอกได้ซ่อนตัวอยู่ที่ไหน เมื่อดับไฟเรียบร้อยแล้วนางเอกก็เล่นงานอาจารย์ฝูและพรรคพวก จนพวกมันต้องวิ่งกระเจิงหนีไป จากนั้นทั้งคู่ก็ไปที่เรือนของคุณชายรอง และนางเอกก็พบว่าที่นี่มีวิญญาณภูตซ่อนเร้นอยู่มากมาย แต่พระเอกก็ไม่สามารถมองเห็นได้ และเมื่อนางเอกได้เห็นออร่าที่แผ่ออกมาจากร่างกายพระเอกแล้ว นางก็เลยไปกระซิบที่ข้างหูของเขา แล้วก็บอกไปว่าคนที่นางต้องใจก็คือตัวเขา โดยที่พระเอกก็พยักหน้าพร้อมทั้งบอกไปว่ารู้แล้ว และจากนั้นไม่นานก็มีกลุ่มคนมากมายได้วิ่งออกมา แล้วก็พบว่าพวกเขาได้ถูกเหล่าภูตกลืนนายตามเล่นงานอยู่ แล้วนั่นก็เป็นเพราะว่าการเลี้ยงภูตล้มเหลว และเพื่อต้องการหยุดเรื่องนี้นางเอกก็เลยต้องไปหาคุณชายรอง ที่ในตอนนี้ก็สภาพล่อแร่เพราะว่าถูกเสี่ยวเหอเล่นงาน และเสี่ยวเหอก็คือภูตที่คุณชายรองได้เลี้ยงเอาไว้ เสี่ยวเหอที่เห็นนางเอกกับพระเอก นางไม่รอช้าและเล่นงานพวกเขาทันที สุดท้ายก็ถูกนางเอกเล่นงานจนต้องกระเด็นออกไปอยู่ดี แล้วในขณะที่นางเอกเตรียมจัดการเพื่อปิดจ็อบเสี่ยวเหอคุณชายรองก็ได้มาขวางเอาไว้ทำให้นางก็ถึงกับสับสนว่าเขาเมตตาหรือว่าอยากทำร้ายนางกันแน่ และด้วยความสับสนเสี่ยวเหอก็ได้ระเบิดพลังออกมาจนทำให้ดอกบัวยักษ์โจมตี และทำลายประตูทางเข้าห้องใต้ดิน และนางเอกก็ขอให้คุณชายรองเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับนางได้รู้ และนางเอกก็ได้รู้ความจริงว่าผู้หญิงที่นอนอยู่บนแท่นก็คือภรรยาของคุณชายรองที่ได้รับบาดเจ็บเพราะปกป้องคุณชายรอง และที่เขาสร้างค่ายกลผูกวิญญาณไว้นั่นก็เป็นเพราะว่าหวังว่าสักวันนางจะต้องฟื้นขึ้นมาด้วยการแลกชีวิตกับภูตที่ถูกเลี้ยงขึ้นมา และนั่นก็คือสาเหตุที่คุณชายรองได้เลี้ยงเสี่ยวเหอขึ้นมา จากนั้นเขาก็ได้คุกเข่าขอร้องนางเอกเพื่อขอให้นางช่วยเหลือพวกเขาด้วย และเมื่อนางเอกกับพระเอกได้ออกมาแล้วก็พบว่าที่ด้านนอกมีผู้คนมากมายที่ต้องล้มตาย และจากนั้นไม่นานโมฟางก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เพื่อเชิญตัวนางเอกให้กลับไปยังแดนวิญญาณ แต่นางก็ขอให้โมฟางถ่วงเวลาครึ่งวัน เพราะต้องการจัดการเรื่องทุกอย่างและช่วยเหลือพระเอกก่อน โดยที่โมฟางก็ยินดีทำตาม แล้วนางก็หวังเพียงว่าถ้าไปแล้วก็ขอให้พระเอกมีความสุขและอยู่ต่อไป จากนั้นนางเอกก็ได้เดินไปหาพระเอก และด้วยความสนของเขาก็ดันเหวี่ยงหอกไปถูกปิ่นปักผมที่อยู่กับนางจนหัก จากนั้นพระเอกก็ชดเชยด้วยการมอบปิ่นปักผมอันใหม่ให้ และปิ่นปักผมอันใหม่ที่ว่าก็คือลูกศรอาบยาพิษที่ถูกปักอยู่ที่เสา จากนั้นนางก็ไปหาเซียวเหอที่ซ่อนตัวอยู่ในบ่อ สุดท้ายเซียวเหอก็ถูกจัดการได้สำเร็จ และวิธีจัดการของนางเอกก็คือการหวดก้นเซียวเหอจนนาง ต้องร้องไห้และยอมแพ้ในที่สุด และนางเอกก็บอกให้เซียวเหอตัดใจซะ แล้วจากนั้นก็ไปใช้ชีวิตอิสระเป็นของตัวเอง แต่ว่าเซียวเหอก็ไม่อาจตัดใจได้ เพราะคนแรกที่นางเจอก็คือคุณชายรอง และนางก็อยากรู้ว่าผู้หญิงแบบไหนที่คู่ควรกับความรักของคุณชายรอง เมื่อรู้แบบนี้นางเอกก็เลยพาเซียวเหอไปที่ห้องใต้ดิน เพื่อให้เห็นชัดๆกับตาตัวเอง โดยนางเอกก็ได้บอกคุณชายรองไปว่า นางได้สังหารเซียวเหอไปแล้ว และต้องการพาตัวเขาออกไปจากห้องใต้ดิน แต่คุณชายรองก็ได้ปฏิเสธไป เพราะถ้าเซียวเหอตาย นั่นก็หมายความว่าเยซือภรรยาของเขาไม่อาจฟื้นขึ้นมาได้ และตัวเขาเองก็ไม่อาจมีชีวิตเช่นกัน เซียวเหอพอได้ยินแบบนี้ นางก็บุกไปคว้าคอคุณชายรองทันที และเมื่อนึกถึงเรื่องราวต่างๆ ที่ทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกัน เซียวเหอก็สละวิญญาณและชีวิตตัวเองเพื่อทำให้เยซือฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง และนี่ก็คือสิ่งสุดท้ายที่เซียวเหอได้มอบให้กับคุณชายรอง และถึงแม้จะเสียใจที่เซียวเหอต้องจากไป แต่คุณชายรองก็ดีใจที่ภรรยาของเขาได้ฟื้นขึ้นมาเช่นกัน จากนั้นก็ขอร้องนางเอกให้พาตัวทั้งคู่ออกไปจากห้องใต้ดิน และเมื่อทั้งคู่ได้ถูกพาตัวไปแล้ว พระเอกก็ถึงกับทรุด เพราะก่อนหน้านี้ตัวเขาเองได้ถูกภูตทำร้าย และตอนนี้ก็ถูกพิษภูตเรียบร้อยแล้ว และเมื่อคุณชายรองได้ออกมาแล้วก็พบว่าดอกบัวที่อยู่ในสระก็จมลงไปเช่นกัน เพราะว่าเสี่ยวเหอได้จากไปแล้ว ส่วนนางเอกก็ระบายความโกรธด้วยการทำลายแท่นที่อยู่ตรงหน้า พระเอกก็ได้ถามไปว่า นางโกรธแค้นอะไรนางเอกก็เลยบอกไปว่าโกรธแค้นที่เซียวเหอได้สละชีวิตเพื่อช่วยภรรยาของคุณชายรองส่วนตัวนางถ้าถูกหลอกแบบนี้นางก็จะฆ่าเขาทิ้งซะแต่พระเอกก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีถูกผิดเพราะว่าเสี่ยวเหอเต็มใจจะทำแต่ที่สำคัญคุณชายรองก็กลับไม่สนใจนางเลยและเรื่องนี้ก็ทำให้นางเอกนั้นโกรธมากจากนั้นนางก็พบว่าพระเอกได้ถูกผิดพูดเรียบร้อยแล้วก็เลยพามาด้านนอกจากนั้นก็ใช้พลังวิญญาณเพื่อระงับอาการเอาไว้ด้านโมฟางก็ได้ไปถ่วงเวลาบรรดาลูกน้องของเจ้าวิญญาณเอาไว้เพื่อต้องการให้นางเอกทำภารกิจให้สำเร็จส่วนนางเอกก็ไปหาเซียนพิภพเพื่อตามตัวให้ไปช่วยเหลือพระเอกพอเซียนพิภพได้เจอพระเอกแล้วเขาก็เริ่มรักษาทันทีแล้วในระหว่างที่กำลังรักษาอยู่นั้นลูกน้องของเจ้าวิญญาณก็ได้มาขัดขวางไว้ซะก่อนและจากนั้นก็พูดจาท้าทายเพราะต้องการใช้พระเอกเป็นเหยื่อล่อเพื่อให้นางเอกนั้นปรากฏตัวขึ้นหลังจากนางเอกได้ถูกท้าทายแล้วนางก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเล่นงานลูกน้องของเจ้าวิญญาณทันทีเรียกว่านางเอกก็จัดการได้อย่างง่ายดายแต่เมื่อมองไปที่ท้องฟ้าแล้วนางก็พบว่ามีกองทัพมากมายได้ปรากฏตัวขึ้นเมื่อเป็นแบบนี้นางก็ได้กรีดเลือดแล้วก็สร้างพื้นที่อาคมขึ้นมาแต่ว่าอาคมนี้ก็อยู่ได้ไม่นานและถูกทำลายในที่สุดเมื่ออาคมได้ถูกทำลายแล้วนางเอกก็พาพระเอกบินหนีทันทีแต่ในระหว่างที่กำลังบินอยู่นั้นพระเอกก็ปล่อยมือและทิ้งตัวลงไปทำให้นางเอกต้องลงไปคว้าตัวเอาไว้จากนั้นก็ปาหอกเพื่อเปิดทางหนีแต่แล้วนางก็ถูกแสงสีเขียวขัดขวางเอาไว้และคนที่ขัดขวางก็คือเจ้าวิญญาณเซินมูเย่และถึงแม้เจ้าวิญญาณจะมาด้วยตัวเองแต่นางเอกก็ยังคงขัดขืนและไม่ยอมแต่งงานอยู่ดีไม่หนำซ้ำนางก็ยังต่อว่าแดนสวรรค์และเหล่าเซียนที่อยู่อย่างสุขสบายแต่แดนวิญญาณกลับต้องอยู่ไกลรอยแยกและต้องทนทรมานกับไอพิษตลอดปีหลังจากนางเอกได้ต่อว่าแดนเซียนอยู่นานนางก็ตัดสินใจจบทุกอย่างด้วยการกลับไปแต่ก่อนไปนางเอกก็ได้จูบลาพระเอกและบอกไปว่านางต้องกลับไปเพราะถูกบังคับให้แต่งงาน